ครับสวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านครับ สวัสดีครับช่องโมเมครับ วันนี้ใครเอ่ยมาเล่นกับน้องจอยครับ ใครเอ่ยครับ สาวสวยครับ สาวสวยกับสาวหล่อเอ้ยกับหนุ่มหล่อครับ
สาวสวย
สาวสวยสูงกว่าหนุ่มหล่อแล้วครับ เนี่ยเป็นน้องนะครับ เนี่ย เป็นน้องกี่เดือนฮะ
อันนี้มันปี4 เดือนอะสาย
ปี4 เดือนเอง ห่างกัน5 เดือนครับ ดูสูงกว่าพี่แล้ว ดู
สูงเอาสูงเอาเลย
สูงกว่าพี่แล้ว โอ้หนูจอยเอ้ยไม่ น้องสายฝน
อันนี้ขึ้นสูงอันนี้ออกห้าง
<laughs> ดู
ถึงเราจะไม่สูงอย่างน้อยครับ
โอ้คนละเลยครับ ห่างกัน5 เดือนครับ น้องสูงกว่าแล้วสาวสวยสูงกว่าหนุ่มหล่อแล้วนะครับ
ออกหลังนะอันนี้ออกลงพุงนะ
<laughs> เนี่ยจะถึงขวบ เอ้ย อีก สายฝนอดไม่ได้ครับ แม่ <laughs> มาให้กินนะครับมาให้น้องจอยกินนมครับ แม่สายฝนจะไม่ให้น้องจอยกินนม
เราเหรอ เดี๋ยวเราชน
<laughs> ดูจอยดูจอยเท่า
ตอนนี้ไพวันมาเล่นแล้วนะสายฝน
อุภัยวันสูงกว่านี้บ่
เท่ากันสูงนิดเดียว
สูงกว่าไปสายฝน
เดียวเท่ากัน
จอยเขาเตะได้จอยไปแข่งเขาแม่แม่แม่ได้น่ะ
โอ้นุพ่อเขาไม่ใช่ยอดบ่หรือเขาเนี่ยนะ จะไปทางพ่อผมดูแล้วนี่
อันนี้ ลูกพ่อยอดรัก
พ่อยอดรักเพราะว่าหน่วยก้านไอ้มันหน่วยก้านน้องสายฝนสูงดีฮะ
อย่านะอย่านะ
สาวสวยกับหนุ่มหล่อครับหนุ่มเตะ หนูเนี่ยหนูยังดื้อเหมือนเดิมครับ
มายานี่ได้นี่มายานี่ได้นี่ผู้บ่าว สาวบริน้ำโบถอย
แม่สายฝนตายรำคาญน้องจ่อยครับ
นี่แหละเขาจะยกขาเฉยๆแต่ไม่กล้าเตะเลย เขารำคาญแล้วก็จะเย จะเอาเลย ไม่เล่นกับสายฝนจะเล่นกับแม่สายฝน
ความ น่ารักของเธอ อันนี้คือความน่ารักของ
นานๆได้มาเล่นกันทีครับ จะ <laughs> ได้มีโอกาส
ก็ไม่ได้มาบ่อยอย่างที่ว่าครับนานๆมาทีครับ
ไม่ได้มาบ่อยนะครับผม
เพราะว่าน้องสายฝนมาฉีดยาใช่ไหมครับ
คาดว่าจะมาฉีดยาหมอไม่อยู่ถอย
มา โอ้มาตรวจสุขภาพครับ แม่สายฝน
อย่าไปรื้อของเขานะจอมรื้อด้วยนะ
มาตรวจสุขภาพครับ ก็ แวะมาเล่นครับ น้องจอยครับฉายานักเลงขาหลัง โอ้ตีเลย สูงกว่าแบบ
ตอนนั้น
เห็นแล้วครับ
ยังเท่าๆกันอยู่เลย
ช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาก็สูสีกันอยู่ครับ อันนี้แบบแซงเลยครับ
เดี๋ยวแสงนิ้วเลย
ดูน้องจอย เดี๋ยวหนูจะจีบน้องสายฝนแล้วเนี่ย หนูจอย
ไม่วางแผนเลยจอยไม่วางแผนภาคหน้าเลยว่า
<laughs>
จะได้เซิงเขาไหม
เขาได้ไหมเนี่ยจอยเขาสูงกว่าได้เนี่ยทำไมจะขึ้นเขาได้ ช้างนะผู้ชายขึ้นผู้หญิงนี่ผู้หญิงสีให้ผู้ชายนะไม่เหมือนคน
จอย หมอยังไม่มาครับรอเล่นกับคุณหมออยู่นี่แหละ
เลยเลยลูก
ว่าไงลูก
หน่วยการเนาะแม่นี่นะปลาเจียง ช้างสวยยังหุ่นเซ็กซี่ครับ
ก็เรียกว่านี่เลยคือคราวเองฮัให้ก็ยังงงแบบเลี้ยงทุกวันก็ยังงงว่ามันสูงเร็วแป๊บเดียวเอง
หุ่นไปทางพ่อ
ไปทางพ่อครับ
คนเลี้ยงทุกวันยังงงแบบแป๊บเดียวเอง
ดูน้องจ่อยครับ
อันนี้จอยเราหุ่นไปทางไหนครับ
<laughs> หนูเป็นตัวของตัวเองครับไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ
ใครทำไมใครเหมือน
เราไม่รู้ว่าเราเป็นช้างแคระนะลูก
ดีไม่ดีงานะเนี่ยครับ
ตัวของตัวเองครับ
ผมมีแววนะครับมองแล้ว
เราต้องเป็นตัวของตัวเองช้างตัวอะไรก็ไม่รู้
งาน่าจะงาแล้วนะ มาขามข้อเดียวครับ <laughs> ขามข้อเดียว
เราก็
สายฝนมาเล่นอีกแล้วมาเล่นกับน้องจอยเนี่ยพี่จอยเนี่ย
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ในการทำต่อไปนะครับผมแล้วก็ฝาก ตามช่องของน้องจอยด้วยนะ
ดู น้องๆเขาหยอกล้อกันครับดูครับ น้องๆเขาหยอกล้อกันครับ น้องจอยครับน้องจอย
คู่จิ้นกันนะคู่จิ้น น้องจอยนี่ถูกจับคู่เยอะเลยนะฮะทั้งน้องเมตตานะฮะ
ความน่ารัก
น้องแก้วตานะฮะแล้วก็น้องนี่ครับเนี่ย
หนุ่มรอครับหนุ่มรอ หนุ่มรอหนุ่มรอหนุ่มรอ
ก็ฝากอีก อันนั้นหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์บ้านน้องจอยนะก็เข้ามาสั่งกันได้นะในเพจ
หนุ่มรอหนุ่มรอ
ผม ไม่ใคร
กับสาวสวย
เข้าไปได้ ID ไลน์ 08214313ที่0ครับ
จอยน้องเล่นอะไรเนี่ย
เป็นเยี่ยวเขาเนี่ย จอยเอ้ย
ดูทรงผมของ น้องสายฝนครับโอ้โห ว้า
สุดยอดแล้ว
น่ารักอ่ะเอา
ไม่มีหายด้วยยิ่งยาว
ยังยืดมัดผมตัวนี้ให้นี่
เอาโบมามัดเนี่ยจะสวย
ยังยืดเหรอ
มัดไม่อยู่ดึงออก
กดเตะแล้วนะ ยังไงครับอย่าคิดว่าตัวเองเตะเป็นอยู่คนเดียวนะฮะ
เฮ้ น่ารักจังครับน้องสายฝนครับ
แม่สายฝนเตะเข้าไปให้เป็นไงล่ะครับคุณ
หุ่นสูงเซ็กซี่ดีครับ
ไร้ตัวนะเหมือนเดิม
แต่ดูมาหนุ่มหล่อของเราครับ
ความซ่าไม่มีหายมีแต่เพิ่มขึ้นเลย
ถ้าเปรียบเป็นดาราก็
ใครครับ
นิกกี้ครับนิกกี้
ไม่ใช่นะครับ ใครรู้ไหมครับถ้าดาราครับ ฮะ แต่โก๊ะโก๊ะโก๊ะครับ
โอ้โห โอ้ซับโอ้โห
<laughs>
นิกกี้ครับนิกกี้
เปรียบเทียบดาราโก๊ะครับ โก๊ะเตี้ยลำๆไงครับดาราเหมือนกันครับ
เรียนลำๆเลย
<laughs> โก๊ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปหา
ใช่เลยเนี่ย
โอ้ฮาๆกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
โอ้ยมึงจะท้อนไปทำไม
ครับขอบคุณครับ
ยอมมาเอาตูนให้เขาอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดู
ไม่ไอกระติดสัตว์เลยเนี่ย
ฮะ
ไม่ไอกระติดสัตว์เลย
หมา
ไม่ไอ
เหรอ
ติดสัตว์เลย
หมา
ไม่ไอติดสัตว์
ติดสัตว์ โอ้ยตายแล้ว
ไอกระ
ทับกับเปอร์เซ็นต์ติดตื่นฮะ
โอ้เพื่อนวนยาม
ครับเดี๋ยวไปดูพี่โมเมต่อครับ ดูพี่โมเมอยากมาเล่นกับน้องครับ ดูพี่โมเม ดูน้องแล้วก็มาดูพี่โมเมดูกระวนกระวายครับอยากไปเล่นกับน้องครับ อยากไปเล่นกับน้อง เม ถ้าปล่อยพี่โมเมไปกลัวอะไรรู้ไหมครับตอนนี้ ก็ จะร้องเสีย กลัวเขาร้อง กลัวเขาร้องครับก็คือเจอกันปุ๊บ แรกๆคือต้องร้องครับร้องก็กลัว หลายๆเรื่องหลายอย่างน้องๆเขาตกใจครับน้องๆนักเรียนหรือนักท่องเที่ยวครับ แม่ หันหน้ามาครับหันหน้ามาครับอยากไปหาแม่กับน้องบ่ มามามาหันหน้ามาครับ มาหันหน้ามาครับ แม่จ๋า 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 จ้า
แก้วนะ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโมเมครับ ดูกระวนกระวายอยากไปหาครับ เห็นแม่กับน้องเห็นน้องสายฝนก็อยากไปเล่นด้วย ดูเสียงอ้อนแล้วครับ ผม ปล่อยเธอไปกลัวไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าแขก นักท่องเที่ยวเขาเนี่ยครับช้างทัวร์แขกด้วยครับก็เลยกลัวช้างที่ เพราะว่าโมเมก็จะออกเสียงร้องกับ น้องจอยแล้วครับ เสียงร้องอ้อนวอนกันครับ ก็เลย ต้องให้น้องโมเมอยู่นี่ครับ เน้นความปลอดภัยครับ บางครั้งช้างที่ตกใจก็กลัวพานักท่องเที่ยววิ่งครับที่ทัวร์แขกอยู่ครับเนี่ย ก็เลย มีนักเรียนนะครับ ไปดูสาวๆหนุ่มๆเขาคุยกันนะครับ น้องจอย แม่อยู่นี่เลยครับ ครับ
อันที่ว่าเขานั่งงวงช้างเราเสียตังค์ไหม
ครับ ครับ หนูจะนั่งมาครับ
นั่งไหม กูไม่กล้าเหมือนกัน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจครับ จะถามไหมครับ เม นั่น เดี๋ยวพาจะไปดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวไปเล่นกับ น้องจอยครับ น้องสายฝนครับ นี่ครับคือมีนักท่องเที่ยวทัวร์แขกด้วยก็เลยควานเขียวก็เลยไม่ปล่อยให้พี่เมย์วิ่งมาครับ ไม่ปล่อยมาครับเพราะว่าวันนี้ก็เพิ่งออกจาก แสดงก็เห็นกัน เพิ่งออกจากเมื่อกี้ ทีนี้แม่สายฝนก็พา น้องมาเล่นด้วยครับ นี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับสวัสดีนะครับ